ใช้ดีจริงไหม อยากทานรกนิดนึง อยากลับฝีปากนิดนึง <laughs> โห โอเคเลยอะคือผิวเผลดูโอเคมากนะ จะบอกก่อนว่ารองพื้นเทียร่าตัวนี้เนี่ย พอบีบเนื้อลงแบบลองเกลี่ยดูแล้วนะไอตาชอบเนื้อเขามากนะ เนื้อสัมผัสรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่าย แล้วมันก็ไม่ได้เป็นเนื้อแบบครีมครีม มันเป็นเนื้อที่มันค่อนข้างเหมือนจะเหลวนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เหลวถึงขั้นว่าเป็นน้ำ แล้วพอเกลี่ยใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ รู้สึกว่า finish ผิวเนี่ยมันสวย ก็โอเคอะ คือผิวดูดีอะผิวดูแบบดูรู้แหละว่าแต่งหน้ามันไม่ใช่แบบรองพื้นที่มันบางๆ มันดูเหมือนว่าต่อให้ล้างหน้าออกมาเราก็เป็นคนผิวสวยอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย ผิวมันดูไม่หลอกดูไม่หนาไม่เตอะ ชอบมากเซอร์ไพรส์ด้วยไม่นึกว่า finish ผิวจะสวยขนาดนี้